ข้อที่แปดกำหนดให้ f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง และ a แทนอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ f เทียบกับ x เปลี่ยนจาก หนึ่ง ไปเป็น สอง b แทนอัตราการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ สอง ข้อใดต่อไปนี้ถูก ขั้นแรกทำการหาค่า a แทน f หนึ่ง เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ หนึ่ง ยกกำลังสอง ลบ สอง คูณอยู่กับ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง เท่ากับ สาม ลบ สอง บวก หนึ่ง สามลบสองเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง f สอง เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ สอง กำลังสอง ลบ สอง คูณอยู่กับ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ สี่ ลบ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ เก้า ต่อไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงจากสูตร f มาก ลบ f น้อย ส่วนด้วย x มาก ลบ x น้อย เท่ากับ f สอง ลบ f หนึ่ง ส่วนด้วย สอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ f สอง เท่ากับ เก้า ลบด้วย f หนึ่ง เท่ากับ สอง ส่วนด้วย สอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ เก้า ลบ สอง เท่ากับ เจ็ด ส่วนด้วย หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด แสดงว่าค่าของ a เท่ากับ เจ็ด ต่อไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลง ของ x ขณะที่ x เท่ากับสอง การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงหนึ่งจุดให้ทำการดิฟก่อน จาก f x เท่ากับ สาม x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง f x เท่ากับ สาม x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่ง f diff x เท่ากับ สามคูณอยู่กับ สอง x ลบ สอง คูณอยู่กับหนึ่งเท่ากับ หก x ลบสอง ทำการแทนค่า f diff สอง จะเท่ากับ หก คูณอยู่กับสอง ลบสอง เท่ากับ หก สอง สิบสอง ลบสอง เท่ากับ สิบ b เท่ากับ สิบ เราก็มาดูที่ choice a เท่ากับ เจ็ด b เท่ากับ สิบ ดังนั้นตอบข้อหนึ่ง